บัดนี้เป็นครั้งที่82ตรงตับวันที่30มกราคม2 5 6พรข้าพเจ้าในนิชังนักษาขอเป็นวาจาสาธยาพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระความปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สาเร็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศีลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเช่าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการ,ร e, politics, สวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนใจครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาสยานมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตราคัฉันตุเทวตาสัทธรมุนีราชัาสัสสุนันตุสักขโมขะทัง กเกกเมจรุเปกิริสิขรตเตจันตริเควิมาเนติเปรเทจคเมจรุวนังคานเกหวตุมิเคเตอุมาจะยันตุเทวาเจรตระวิสเมยักากนทัปนาคาติตันตาสัติเกยามุนิวรวัจนางสาธโวเมสุนันตตธรรมสวนากาโรอายัมพัทันตาธรรมสวนากาโรอายัมพัทันตาธรรมสวนากาโรอายัมพัทันตาบทสวดน้มการสิทธิขาถา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะหมดสวดสัจจกิริยาคาถา นัตติเมสารนังอัญญังพุทโตเมสารนังวังเอเตนะสัจจวเชนนะโสติเมหหสุสัพพะทานัตติเมสารนังอัญญังธรมโมเมสารนังวังเอเตนะสัจจวัชนนะโสติเมหหสุสัพพะทานัตติเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวังเอเตนะสัจจวัชนนะโสติเมหหสุสัพพะทาบทสวดมหาการุณีโกนาโถติอธิกาคาถา มหาการุณีโกนาโสอัธยาสภะปานินังปุริตวาปารมีสภะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมาหุนตูสัพูปัตถวามหาการุณีโกนาโสอิตายสภะปานิยังปุรตวาปารมีสภะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมาหุนตูสัพูปัตถวามหาการุณีโกนาโสสุขายัสภะปานินังปุริตวาปารมีสภะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมาหุนตูสัพูปัตถวา บทสวดมหาสมัยสตรเอวามสุตังเอกังสมัยยังพระกวาสักเตสุเวหารติกะเปรรวาสุสมิงมหาวเนมหาตาพิโกสังเกตนัสติงปจามเตหีพิโกสเตหิสปีเหวาวาอรันเตหิเจสหิจโรกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหนติพระกวาตังศาสนายะพิโกสังคังจะ อาต่โขจะตุนนงสุตาวาสกายิกานังเทวานางเอแถวเโหสีอายังโขพระควาสเกสุวิหารติกปิรวัติสุิมงมหาวเนมหาตาพิโคสังเคณสติงปัญจมเตหิพิโคสเตหิสเพเหวารันเตหิเัสหิจโรกตาตุหิเทวตาเยปุเยนัสันนิปติตาหุนเติพระกวันตังทัศนายพิโกสังคันจ่าญนนูนะมตามปีเยนะพระควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิสวาพระควาจสันติเกปเจกาเถาปเสยยามาเต อาตโคจาเท,ทวตาเสยยะจาปินามะบรัวปุรโสสมิจิจังวาปะหังภาษาเรยยะภาษาิจังวาปะหังสมิจเจยยะอวาเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอัจริตาพคกวโตวปุรโปรปตปตุระหังโส อาตะโขตาเทวตาภกวัตตังอภิวาเตตวาเอกมันตังอัถังโสเอกมันตังทิฏตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสสีมหาสมยโยปวนัสสงิงเทวกายาสมาคตาอาตมะมาอีมังธรรมสมัยยังทักิตาเยวะอปราชิตสังคันติอาตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสสีตัตตะพิกโวสมาทังโสตตังอัตโนอุจุมกังโสสารถิวะเนตานิเกเหตวาอินทริยานิรักันติปันทิตาติ อาตะโกอปาราเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีเฉตวาชีรังเฉตวาปริคังอินทกีรังโอหัจะม่ในชาตจารันติสุตาวิมราจักุมตาสุตันตาสุสูนาคาติอาตะโกอปาราเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทังสารนังคตาเสนเตกมิสันติอภัยยภูมิงปะหายะมนุสังเทหังที่ว่ากายังปริปูเรสันติตต อตะโกพระกวาพิคุอมันเตเสเยผู้เยนางพิเวทัสสุโรกตาสุสุเทวตาสันนิปติตาหนตีพระกวันตังตถาคตังทัศนายพิขุสังคันจะเยปิเตพิขเวอเหสุงติธรมมทานางอรันโตสัมมาสัมพุทาเตสัมปีพระกวันตานางเอตระประมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะสปิมาหังเยตระหิเยปิเตพิขเวพระวิสันติอนาคตธรรมานางอรันโตสัมมาสัมพุทา เตสัมปีพระกวันตานังเอตรประมาเยวะเทวตาสันนิปติจาพระวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาติกิสามีพิกเวเทวกายานังนามานิเกตสยิสามิพิกเวเทวกายานังนามันิเตศิสามิพิกเวเทวกายานังนามันิตังสุนาตสาทุกังมนาศิกโรจาภาศิสามีเตเอวัมพันเตติโคเตพิกูปพระกวโตปัจโสสุงพระวาเอตระโวจา สิโรกะมนุกะสามิยัสาภุมมาจทัสสิตาเยสิตาคิริชาพรังปิยัสตาสมาหิสตาปุสุสีหาวสันลีนาโรมหังสาภิสัมพุโนโอ,โอานสาสัมมนาสัสุสาวิปสันนม,มานาเวราพิโยปัญจสเตยัตาวาวันิกปิรวัตเวจะโตอมันตยิยัสถาสาวะเกสาสนีรเต เทวกายาพิกันตาเทวิชาณาสาพิกโวเตจ่าตปมกะรงสิทวาพุทธศาสาสนังเตสัมปตุโรหุานังอมนุสานมัสสนังอภเพเกสัตมัตตะงสาสังอชาสัตริงสจังเอเกสาสนังอมนุสานมัสทสงอภเพเกนันธรรมตะขุงทิสาสปาพุทธาหุงตันจาาสปังอภิญญายะวะวะิตวานะจ่กขูมาตโตอมันติยิสสาสาวเกสาสังยละเตเทวกายาพิกันตาเตวิชาณาสาพิกโว เยโมหังกิตติยศมิขิราหิอนุปุพภะโสสตัสหัสสาวยักขาปุมากปีรวัตวาอิติมันโตชติมันโตมันนัวันโตยศสาสิโนโมธัมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงมะนังชาสหัสสาเหียมวัตายักษขาอนัตตะวันนิโนอิติมันโตชติมันโตมันนัวันโตยศสาสิโนโมธัมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงมะนัง สตาจิราติสหัสสายะคานันตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตมน์มันโตยัสสิโนโมธมนาภิกษมุงภิกขุนางสนิทติงมะนางยเจเตโสรสาสหัสสายะคานันตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตมน์มันโตยัสสิโนโมธมนาภิกษมุงภิกขุนางสนิทติงมะนางเวสามิตราปัญจสตายะคานันตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตมน์มันโตยัสสิโนโมธรมนาภิกษมุงภิกขุนางสนิทติงวะนาง ภูมิพิโรธาชังค์ิโกเวปุรัสานิเวสนังพิโยนางสตาสหสังยะคันนางปะยิโรปาสติภูมิพิโรราชังค์กิโกโสปะคัสมิติงวะนางปูริมันจาที่สังราชาทตารโต菩萨สติอันทภานังอทิปติมหาราชายสัสิโสอุตตปิตัสสาวะโวอินทนามามหาภราอิสิมันโตชุติมันโตวนังวันโตยสัสสิโนโมเสมานาภิกขมุงที่คุณนางสวิติงวะนาง ท่ากินันจัตทิสังราชาวิรุณโหตับภาษาสติคุมภัานังที่ปติมหาราชายศิโส,ะสะ ปุตตปิตตัสสาวะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตสติมันโตมนรมันโตยัสสาสีโนโมธมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงมนังปัจจิมันจ่าสีสังราชาวิรูปะโคภาษาสตินาคานังอาทิตปฏิมหาราชายัสสาสิโสปุตตปิตัสสาวะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตสติมันโตมนรมันโตยัสสาสีโนโมธมานาภิกกมุงภิกขุนังสมิตติงมนัง อุตรันจ่าที่สังราชกุเวโรตาภาษาสติยักษ์นังอธิปติมหาราชายสาสิโสอุตตปิตัสพะวอินทนามะมหาปภะราอิทธิมันโตชิติมันโตวะวันโตยสาสิินโมโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงมะนังปุริมะที่สัง ทตารถโถตกินีเนวิรุณหโกปัจจิมีนะวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจะตารเตมหาราชาสมันตาเจตุโรทิสสะทัตถะละมนาสังสุวันิกะปิระวัตเวเตสังมายาวิโยสาสากุวัญจานิกาสะจามายาคุเทนทุเวเทนทุวิปูจหวิปูโตสหจันทโนกมเสโถจากินุกันทุนิกันทุจา ปนาโตโอปมัญโยแต่ติวสูโตจะมาตริจิตาเสโนจะคันทพโนโรราชาเชโนสโพอาคูปัญจถาพิโตร เจวติมพระรูศิิยวัจจาสหเอตจันเยจราชโนกันทภาสหราชุพิโมธมนาพิกามุงที่ขุนังสมิตติงวะนางอาสากูนาภาษานาคาเวสาราสหตัตชกากัมพรัสระรากู่ปยาคาสหายาติเิยมุนาทัตารถาจ่อากุนาคายะสาสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคสสมิติงวะนางเยนาคราเชสหสารันติทิพาทิชาปิกิวิสุตจักขู เวหายสาเตวะนมัจจปาตาจิตตราสุปนาอิติเตสรามังอภยันตานาคราชาะมาสีสุปันะโตเขมมมะกาสิพุทโตสันหาหิวจาหิอุปาหะวิยันตานาคาสุปนาสรณะมังสุพุทธัง ชิตาวจิราเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัสเตอิทิมันโตยัสสิโนการกัญจามหาพิสมาอสุราธานเวคัสเวปะจิตติสุจิตติจมหาราโทนมุจีสาสตัญจาริปุตตานังสเปเวรมจดามกาสันในหิตวาพระริงเสนาหูปัตนมุมปาขมุงสมโยธานิปัตันเตปิขูนังสมิติงมะนาง อาโปจะาเทวาปฐวีจ่าเตโชวายโยสถากมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจ่ายสัสสาสหามตตรกรุณากายิกาอกุเทวายัสสาสิโนท้าเสเสสัตตากะยาสเพนานัตตะวันิโนอิสิมันโตชุติมันโตมณมันโตยัสสาสิโนโมสมานาภิกามุงพิิคุนังสมิติงมะนังเวนทูจะาเทวาสาริจอาอสมาจะสุเอยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมากูปุรักิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมากูปุรักกิตา นกัตตานิปุรักิตวาอภูมันทวราหกาวสุนังวาสุเสโธสักโภปคับปุรินทัโทท้าเสเเสตตาธากายาสเพนนนัตะวันนิโนอิทิมันโตจติมันโตวนัมันโตยะเสนสิโนโนธรรมนาภิกษมุงภิกขุนังสมิเติงวานังอาถากูสหภูเทวาจารามากิสิการิวะอริทกาจโรจจาอุมาบุบะนิปัสสิโนวรุณาสหธรรมาจาอจุตตาเนิสกา สูเลยะรุจิลาอาคูอาคูวัสสะวเนสีโนทัศเสเตสัสสะกายาสเปนานะสะวันิโนอิทิมันโตจิติมันโตปนัมันโตยะสสะสีโนโมจะมานาภิกขมภิกูหนังสนิติงมะนังสมนามหาสมนามนุสามนุสสุจามกิทาปทุสิกาอาคูอาคูมนุปทุสิกาอาชากูหาฤยาเทวาเยจารหิตวาสิโนปรกระมหาปรกระอกุูเทวายัสสะสีโนทัศเสเตสัสสะกายาสเปนานะสะวันิโนอิทิมันโตจติมันโตปนัมันโตยะสสะสีโนโมจะมานาภิก ภิกขุนังสมิเติงมะนังสุกกะกรุมหาอรุณาอาคูเวสะนัสสะสหโอชาตะกายหาปามกาอาคูเทวาวิจักขนาสถามัตตาหารัตจามิสกจาเจยัสสิโนแตนยังอาคาปจโนโยทติสาภิวัตสติแลสเถสสัสสากยสเพเนนัตตะวันนิโนอิเตมันโตทิติมันโตวะนัมันโตยัสสิโนโมทะมานาพิกมุังพิกุนังสมิเติงมะนัง ေနိယတုသိတာယမကတကဇယသသီနောនិမ္ပိတကာမစေသာໂຈတိနာမຈະအသဝာនិမာနတိနောအကုအတကုပရနိမ္မိတာ ส้าเสตเตสสากายาสะเปนอนัตวันนิโนอิติมันโตจิติมันโตมนัมันโตยัสสติโนโมทัมนาภิกมุงภิโสนางสนิติงวนังสเสตเตเทวะนิกายาสะเปนอนัตวันนิโนนามันวิเยนะอาคันจุงเยจันเยสะทิสาสหาปะพุทธาจติมักขีรังโอคัติงนามนาสวังท้เกโมคัสตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรรมตโตแจปุตายทิมัโตสหาสนังกุมารโรติโสจาโสปคัสมิติงวนัง สหสภมโรกานังมหาพมาพิสิสติอุปปันโนทิสิมโตพิสมะกโยยัสสิโสเทเสตะอิสราอากูปเจกะวัสวัตติโนเตสันจะมัจโตอาคาหาิโตปริวาริโตเตจัสเปอภิกันเตสินเตเทเวสพมเกมารเสนาอภิกานิปัสสะการทะมันที่ยังเอเจกาหตะปันทัถารเจนะปันทะมัตุโสมัญตาปริวาริเะมาโวมุจิเถโกจิยัง อิติตัตะมหาเสน่กันหาเสนังอเปสยิปานินาตรมหัจะสรังกัตวานาเประวังยทัพวุสโกเมโขฐานยังโตสวิจุโกตัตาโสปัจจุตาวเตสังคุโตอสิยังวเสตันจัสพังอภิญญายะวะวัจคิตวานัจกโูมาตโตอมัญติยิสจาสาวเกศาสนิระเตมารเสนาอภิจันตเตวิชนาถาพิกโกเตจัสปะมะกรุงสุตวาพุทธสาศาสนัง อิจาระเจหิตปะกามุงในสังลมมมปิอินชยงสเปวิจิตส,สังฆามาพระยาติตายัสสาสินโนโมสันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทสวดจุลชัยยปกรณนโมเมพุทธเตชะสารัตนตตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานรายะปรเมสุราสิทธิพัมมาะอินทาจะจาตุโรกาคัมพีรักกา สมุทาผู้ตุงคังคาจะสภามะใจยะประสิทธิพระวันตุเตชัยยะใจยะธรนิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาตีใจยะใจยะก้คนละตนลนิัยนิายใสเสนนเมรราชพลนอรชีใจยะใจยะคำพีรสมพีนาเชนทนาคีปีสาจภูสการีชัยะใจยะทุนมินิตรโรคีใจยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุกกา ชัยยะชัยยะวรุณะมุกสาตาชัยยะชัยยะจมปาธิฆะกุระกันทกชัยยะชัยยะขจกณนัตุรงสุการพุจงศีหาพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณะมุกะยาตาชิตะชิตะเสนนารีปุนสุธินอรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตรเรสุชาสุชัยยา ชยยะชยยะธรณีสันติสัาชยยะชยยะมังกราัญญาภวเกชยยะชยยะวรุณยัเถชยยะชยยะรักเสสุระพุชเตชาชยยะชยยะพเมนทคนาชยยะชยยะราชาธิราช sad ชัยชยยะชยยะปทวินสักพังชยยะชยยะอรังตาปจิกาพุทธสาวังชยยะชยยะมเหสุโรฮโรฮริิเทวาชยยะชยยะพรมมาสุรโข ชยยะชยยะนาโกวิลุหโกวิลุปโกจังที่มารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอธิวายโยจะปะจุนโหกุมาโรทัตตลัตโกอัฏฐาสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาเทโยอิสินสาวกาสพะชยยะรามโมพระวันตุเตชยยะธรรมโมจะสังโคจะทัะตาโลจะชยยะกัง เอเตนะชยยะเตเชนะชยะสตีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังครังชโยปิพุทธศาสตร์สิริมัตโตอยังมรัสสจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิสาชยตถาปมมะคณาเหสิโนชโยปิพุทธศาสตร์สิริมัตโตอายังมรัสสจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิสาชย ตถาอินทคนามเหสีโนชโยปิพุทธศาสตริมัโตอยังมรัสสะจปาปีมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยัตตาเทวคนามเหสีโนชโยปิพุทธศาสตริมัโตอยังมรัสสะจปาปีมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิจาชยัตตาสุปนักคนาเหสีโนชโยปิพุทธศาสตริมัโตอยังมรัสสะจปปีมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิจาชยัตถานาคคนามเหสีโน ชยโยปีพุทธศาสตรสิริมัตโตอยังมรัสสัเจปาปิมัตโตปราชยโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยยัตตาสพามะคณาเบเฮสีโนชยันโตโพธิยาโมเรศกยานังนันทิวัจโนเอวังตวังวิชโยโหยิชยโสชยมังเะเรอาราจิตปะนังเทศิเสปะาวิโภคะเรภิเศเสัพพะพุทธานังอัคบโตปโมสติสุนักตังสุมังคกลังสุขปะตังสุจิตัง สุปโนสโมุหโตจะสีถังปรมัจจาริสุปะทกขี้นังกายะกรมมังวาจากรรม,มังปะทกขี้นังปะทกขี้นังมโนกรรม,มังปฏิตีเตปะทกขี้นาปะทกขี้นานิปัตะวานะรปันตเถปะทกขีเนเตอัฏฐรัตตาสุขิตาวิรุฬหะุทธศา,าเสนอโรกาสุขิตาโหตถสหาสาเปหิาติภิสุนันตุโนโตเยเทยวะอัสมิองสาริอธิคตา ทีกายุกาสัาโหุนโุสกิตาโหนโตสัพพะสัพพะธาลักขันตุสัพพะสัตตานังลักขันตุชินฐะสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสเปภูเรนตุมโนระธายุตตะกาเรปวสันตุวสังวสสาวะราหกาโรกาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพะธากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยธถารหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสตังเอกังสมาเยงพระกวาสาวัติยังวิหารติเจตวเนนะแถปินทิกัสสะระเมตตระโกพระกวาพิขูวามันเตสีพิกโวติปัจจันเตติเตปิกูปะกวาโตปัจจโสสุปะกวาเอตตาตัโบจาอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวัสตาตุตัมมัติตตาตัมมนิยามตาตาเปสังขาระ ัพเพสังขาราอนิจจติตังสถทธาคตโออภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตสวะอภิสเมตสวาอาติกติเตเสติปัญญาเปติปัจจเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกรโรติ สเปสังขาราอนิจจเตอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสังขาตุสมติตตาธรรมนิยามตาสเปสังขาราทุกขาิตังตสาคตอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุจิตวาอภิสมีตวาอจิตติเตเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติวิภาจติอุตานีกรติสเปสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกเเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาถาตุธรรมติตตาธรรมานิยามตาสัพเทธรมาอนัตตาติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมนตวาอาจิตติเตเสติปัญญาเปติปัฏฐะเปติวิวารติวิภากติอุตานีกรติสัพเพธรรมะอนัตตาติอิทัมโมจ่ปะกวาอัตมนาเตภิโขปะกวาโตภาสิตังอภินทุนเต บทสวดพัะเทกรตตคาถาอติตังนานวาขเมยนับปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงประวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยัติตามปินันตังอปัตตันจาอณาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปนนันจะโยธรรมังตฐาตัถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิทามนุปรโรหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคอนแคน เราควรข้อคูณอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจะมาตับังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นจิตที่ต้องทําในวันนี้ใครจะรู้ความตายในพรุ่งนี้นะฮีโนสังฆรันเตนะม,มหาเสนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพียงต่อมัจจุราซึซ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปินอโอรัต,ตะมะตังทิตังตังเวพัเทกรตัตโตติสันโตอจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจชานทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้อยู่ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวครับปจเวคคนะสเปสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทานามทำทั้งหมดทําสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูกจำนมทาทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากพเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสปเปตมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา <c oughs> อตุวังชีวิตตงชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวงังมรณงความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตปังอันเราจะพึงตายเป็นแต่มรณะปริโยสานัเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดลอกชีวิตตังมีอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมีนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกาโยอาจีรังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนขันปัสจากวิญญาณจุดโถอันเขาถึงเสียแหละ อาทิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกริงขรังอิวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนปืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อน,นิจจาวาจะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวะธรรมนิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรสชันตุเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูป,ปะสโมโสขโขความเข้าไปสบงบประงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัพเพสัตทั้งหลายที่สัตทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตเะเถวาหังมริสามิเรา,าก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเอธะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาย,ยังกินจิ ยังกินจิกุสรังกมังสเพหิตปเตหิกตังบุญยังโนอนุโมจันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงถาเนอธิกตาทีขายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุสเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุสเพายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุสเพปิสาสเพยขขาสเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุ สเปอาจารยุปจายะสุขิตาุหตุทุกขาปมุนจันตุสเปนักตาสุิตาุนตุทุกขาปมุนจันตุสเปเทวาสุิตาุหตุทุกขาปมุนจันตุสเปสามติยังสมิจันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูเประเรพธิคเรตหินแตหินต,ตาธรรมะตานีนะพระวันจุปูชิตาโสติงกอรนเตทะวิหารมันทะเรเทราจะามัชานาวกาจะพิกโวสารานิกาทานาปติอุปาสกาคามาจะเทสานิกามาจะอิสราสปานาปูตาสุขิตาพระวันตุเตชาราผู้ชาเยปิจะอันทสัมภวาสันเสจจจตาอัตโวปปาติกานิยานิการธรรมวรังปจิตจเต สเพปิทุกขสะกรณตุสังขยังถาตุจิรังสตังธมโมธรรมัท,มมทราชปุกขราสังโกโหตุสมโกวะอัายะจะหิตายาจะอัมเหรักตุสัตธมโมสเพปิธรรม,มจาริโนมุติิงสัมปาปูเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตปสันนาโนตุสัเพปิปานิโนพุธศาสเน สัมมาตารังประเวทเฉนโตกาเรเทโวปวัติสตุวุติปาวยสัตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัจระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังทะเมนาราชาโนปชังรักขันตุสัพพัธาเทวตาอโยชนัคา ตุกปตาจนิตุกาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกโหนตุสัเพปิปานิโนเอตาวตาเจ้ามเหหิสัมปตังบุญยสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาตานังทัตันตุสัทธยาสีรังลักขันตุสัพพธาปาวนาพิรตาโหนตุกัจฉันตุเทวตาคาตาสุมังคระคาตา โอตุสัพังสุมังฆรังละขันตุสปะปเทวตาสัพพุธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโอตุสัพพังสุมังฆรังละขันตุสะปเทวตาสัพพสตัมนุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโอตุสัพังสุมังฆรังละขันตุสะปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สเปพุทธาพระปัตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเฉนารักทั้งพันธามิสัะปัสโสสเปพุทธาพระปัตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนารักทั้งพันธามิสัะปัโสสเปพุทธาพระปัตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนารักทั้งพันธามิสสะปัสโส สเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเจชนะรักขังปันตามิสัปปะโสสเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเจชนะรักขังปันตามิสัปปโสสเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังปันตามิสัตปโสสเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังปันตามิสัปปโส สเปพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัตพโสสเปพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัตพโส สเปพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพระงอรันตานันจะเตเชนะรักขังปัญธามิสัพพโสสเปพุทธาพระปตาปัเจกานันจะยังพระรังอรันตานันจะเตเจนะรักขังปัญธามิสัพพโสสเปพุทธาพระปตาปัเจกานันจะยังพระงอรันตานันจะเตเชนะรักขังปัญธามิสัพพโสสเปพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพระงอรันตานันจะเตเชนะรักขังปัญธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมก้าวอุทิศถวายเป็นพระราชุกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติพระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีปันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์ารายขออนิสง์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งค่าปลอดไปจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม ํำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคําสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนโมชนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอ่อเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายดาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพระลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสตริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเถืน